ก็นี่สาเหตุที่มันท้องแตก
สาเหตุ ที่กิ้งก่าท้องแตกนี่เป็นอย่างนี้นี่เองเฉลยแล้ว ถ้ามันร้องได้มันคงร้องแล้วเนี่ยร้องไห้แล้วเนี่ยน้องข้าวนั่งทับ
มีกระเป๋า
มีกระเป๋า
มีกระเป๋าแต่ไม่มีเงินสักบาท
โอ้ยพู
ดึงเอวขึ้นดิ
ดเก่ง
เดี๋ยว
นะ
เสื้อ
เสื้อ ลายยกมันนี้ มีกระเป๋าแต่ไม่มีเงินสักบาท
น้องเมื่อกี้หนูเก็บอะไร
เตรียมอะไรเม็ดส้มปะลูกโอ้ใช่จริงแม่นี่เนาะกินไม่รู้เรื่องเลย
ส้ม กินไม่รู้เรื่องเลย
กางเกงนี้
กินไม่ จะเก็บจากยา
น้องข้าวกางเกงนี้น่าจะใส่ได้อีกนานอยู่นะ
เนี่ย
ป้าว่าใช่ เพราะว่ากางเกงเด็ก14 ขวบ
เดี๋ยวแม่ให้ร้าน
พี่เปรมพี่ปายใส่ได้พี่
เดี๋ยว
ได้
แป้งใส่ได้
โอ๊ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้เขาไม่ให้อยู่แล้ว
อ๋อจ้าจ้าจ้าไม่ให้ไม่ให้จ้าไม่ให้ หวงของ FC ไม่ได้ไม่ได้ หวง
ขนาดใส่ไม่ได้เขาก็ไม่ให้เขาบอกเดี๋ยว FC เสียใจ
เดี๋ยวซีเสียใจ
แต่ FC เขาบอกหนูใส่ไม่ได้ก็แบ่ง
โอ้ย
นะ
แม่เมย์บอกว่าแม่เมย์รักลูกสาวคนเดียว
อ๋อค่ะค่ะ
อย่าไปดึงออกมาสิเดี๋ยวก็ นั่นเดี๋ยวแม่จะเย็บอยู่แม่ถึงไม่อยากให้หนูมาเล่นเนี่ยหนูชอบไปดึงแบบ
ดึงเดี๋ยวมันยิ่งออกมา
มาเอาไว้แม่เก็บให้
ออกมาแล้วเวลาเย็บแล้วมันไม่สวยเหมือนเดิมไง
มาเดี๋ยวแม่เก็บให้แล้ว
เดี๋ยวหางมันเหี่ยวเดี๋ยวไม่สวยลูก
เนาะ เดี๋ยวพี่ก้องเสียใจอีกอู้ทำไม ตัวนี้พังหมดเลย แม่จับก็จับ
ตะเข็บแตกหลายจุดเลยนะตรงนั้นสองที่
สองที่
ของที่
แล้วหนีว่าจะมาเย็บเนี่ยไม่ได้เย็บสักทีแม่ก็ลืม สักเข็มก็ได้ไปไหนร้อยเข็มก็ได้ไม่ได้ไปก่อเรื่อง
มองไม่เห็น
ร้อยเข็มมันมีกี่อันนะแม่
ต้องมีรูไงมีรูเล็กๆ
สามอันสามอัน
อ๋อ
ก็ไม่รู้เล็กๆ
น้าปักอยู่น้าปักร้อยให้น้าปักไม่อยู่
ต้องเอาได้
เข็มจุก
เพราะว่า
ใส่
เข็ม
น้าบักมีเครื่องมืออยู่
รู
มีเครื่องมืออะไร
เครื่องมือ
ไม่มีน้าปักเขาก็แย่ได้เลยน้าปักเขาตาดีนะ
น้าบักมีเครื่องมือแย่ น้าบักมีเครื่องมือแต่งรถอยู่
เครื่องมือแต่งรถ
น้าบักก็ชอบแต่งรถน้ำปุกไม่ค่อยชอบแต่งรถ น้ำปุกชอบซ่อมรถ
อ๋อน้าปุกน้าปุกใครผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่ไหม
ผู้ชายเป็น
ผู้ชาย
อ๋อ
คู่แฝดกับน้าปัก
อ๋อเป็นคู่แฝดกัน
ที่มีรถรับจ้างทั่วไปหกล้อแล้ว
อ๋อค่ะ
หกล้อไปเหมารับจ้างขนย้าย
แล้วก็มีน้าแจงด้วยน้าแจง
มาแจ้งแฟนน้าปก
แฟนน้าปุก
ปี ใหม่ปีนี้ไม่ได้ไปฉลองที่นู่นใช่ไหม
แต่
มานี่กันไงเพราะว่ามาเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่
มานี่กัน
น้าอ้อเป็นแฟนน้าปัก
น้าออยแฟนน้าปักมาแจ้งแฟนน้าปก
อืม
น้าแจงเป็นแฟนน้า
พ่อใคร
พ่อนี่
ปุก
แกก็มาพ่อหนูอะพ่อตา
ตา
ตาคือพ่อของ
ตาอ้วน
ตาอ้วนเป็นพ่อของใคร
พ่อ
พ่อของแม่เปิ้ล
พ่อของแม่เปิ้ล
พ่อจริงๆ
พ่อจริงๆแกมานี่
อ๋อค่ะ ตอนแรกพี่นึกว่าพ่อหนูไม่อยู่ละ
อยู่ยังอยู่แต่แกไม่ได้อยู่กับยายแกอยู่ที่บัวใหญ่
อืม อ๋อ
มาจากบัวใหญ่
มาจากบัวใหญ่นั่งรถไฟมาใช่ไหมลูก
อ๋อ
แกก็มาหาเรื่อย
อืม
ไปอยู่กับแฟนใหม่แก
อืม
ขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้เดี๋ยวมันแตก
ไม่แตก มันไม่ใช่ลูกโป่งถ้าลูกโป่งนี่
<laughs>
แตก
มันไม่ใช่ลูกโป่งใช่ไหมลูกเลยไม่แตก
มันไม่ใช่ลูกโป่งมันไม่แตก
หิวนมยังเนี่ยวันนี้ไม่ได้กินนมเลย
อืม
ไม่ค่อยกินนมเดี๋ยวนี้
น้องข้าวแล้วเวลาอยู่บนเครื่องบินจะเล่าให้ป้าฟังหน่อยเป็นยังไงมั่งลูก
ตื่นเต้น
พนักงานบนเครื่องสวยไหมคะ
สวยแต่หนูดูไปสักพักหนึ่งหลับ
สวย ทำไมอากาศมันดีมากเลยเหรอคะลูก
เครื่องมันกล่อมมั้ง หลับต้องได้กับ
หรือว่าเหมือนเปมั้ง
ต้องใส่
เหมือนเป
แต่แม่ไม่หลับ
หลับ
ไม่หลับ
หลับเลย
แม่บอกว่าให้หนูนั่งริมหน้าต่างจะได้เห็นวิว
อืมแล้วเห็นวิวไหมอ่ะ
อ๋อ
เห็น
อืม เห็นเมฆป่ะ เห็นเมฆขาวๆอ่ะ
หนูก็เห็นไปบนฟ้าน่ะ
อื
อืม
ม
เมฆ
เวลาเครื่องบินจะออกตัวทำไงลูก จะขี่เรื่อยๆไปก่อนใช่ไหม
เออใช่
แล้วก็กลับใช่ไหม
แล้วก็กลับ
แล้วก็นี่ก็จะวิ่งแบบไหนอะไวเลย
บิน
บิน
วิ่งเลย
บิน
วิ่งเลย
วู้ขึ้นเลยใช่ไหมอ๋อ
วู ดขึ้นเลยอ่ะ
เสียวไหมน้องข้าวเสียวไหม
เสียวสิ
เสียวโอ้โห
ขนาดไปลำพูนยังไม่พออีกยายบอกว่ายังไปฮ่องกงอีกยายบอกว่าโอ้ยขอตายแป๊บ
อืม จะไปฮ่องกงอีก ยายบอกขอตายแป๊บยายไม่ไปยายบอกแค่นี้ยายก็จะตายแล้ว
อ๋อยายบอกขอตายแป๊บ
เพราะว่าแม่เมย์พนาจะพาไปฮ่องกงอีกใช่ไหม
ฮ่องกงอีก
เออจะไปเดือนไหนคะน้องข้าว
เออ น่าจะไม่รู้เลยเพราะว่าโควิดเนี่ยมันไปไม่ได้
อ๋อใช่ ถ้าไม่มีโควิดคงได้เที่ยวมากกว่านี้เนาะ
วันนั้นหนูซื้อเยลลี่ไข่ดาวมาจากร้านไหนนะ
มีแต่
ร้านเมเวชั่นแล้วเราต้องใส่ ของผงเม็ดโป๊แป๊ะไปก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่ไข่ดาว
ขนมสรรหาของเด็ก
เป็นเยลลี่เหรอคะแต่เป็นไข่ดาว
น่า จะใช่เยลลี่รูปไข่ดาว
เยลลี่ไข่ดาว
อืม
คิดถึงแม่เมย์ไหมเนี่ยหนู
คิดถึ
คิดถึงค่ะคุณยาย
คิดถึง
งมาก
คิดถึงมากค่ะ
เอ้ย สีชมพูเหมือนอันนั้นเลยอ่ะหมอนคิตตี้อ่ะเหมือนอันนี้เลยเหมือนกับอันนี้เลยอ่ะ
อืม
เหมือนกับอันนี้เลย
มีแต่สีชมพู
เฮ้ยใช่ ตุ๊กตาก็สีชมพูนี่
อืม
น้องข้าวแล้วตกลงน้องข้าวไม่ได้ขายของตลาดนัดแน่นอนแล้วใช่ไหมลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อืมแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เอาไปตลาดนัดเป็นไงลูก
เพราะว่ามันไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลย
ไม่มีแบบใช่เราก็ปิดนะตลาดนัดนะ
ใช่ ปิดแล้วด้วยใช่ไหมตลาด
โค
ตลาดนัด
นัดก็
ชอบ
ก็ปิด
ปิด อือหือ
นี่รอบนี้ก็ปิดอีกแต่ไม่ปิดเพราะตะแบกไม่ค่อยปิดข้างบนนะชอบปิด ตลาดนัดเล็กไง
อืม
ปิดเรื่อย เห็นเขาโพสต์กันมาตลาดนัดปิด
อืม
แต่แม่ยังไม่ให้หนูทำมันนั้นเลยน่ะไอติมน่ะ
นะ
อืม
ไอติมที่มันบล็อกที่มันดึงออกง่ายเลยเราดันแล้วก็หยิบขึ้นมา
บล็อกซิลิโคนใช่ไหม
บล็อกซิลิโคนอ่ะแต่มันมีไม้ซิลิโคนไม้เดียวเองอ่ะ
อืม
แต่อยู่ไหนเนาะแม่นะ
อืม
อยู่ในถุงเหรอ กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก